สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันในวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ และเรายังอยู่กันในเรื่องช้างน้อยน่ารักนะคะ ในบทที่ สิบเอ็ด ค่ะ ในแบบฝึกหัดทักษะภาษานะคะ หน้าที่ ห้าสิบสาม นะคะ ให้นักเรียนเปิดทักษะภาษาหน้า ห้าสิบสาม ไปได้เลยค่ะ แล้วก็ทำแบบฝึกหัดไปพร้อมกับคุณครูได้เลยนะคะ ในแบบฝึกหัดข้อที่ ห้า หน้า ห้าสิบสาม นะคะ เขาให้เราเรียงตัวอักษรในตาราง ให้เป็นคำที่ถูกต้องนะคะ นักเรียนค่ะ คุณครูมีเกมสนุกสนุกเป็นการเรียงคำคล้ายกับแบบฝึกหัดนี้เลยนะคะ แนบให้นักเรียนใน Classwork เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครอยากเล่นก็สามารถคลิกเข้าไปเล่นได้เลยนะ จะมีรูปภาพให้พวกเราด้วย มาดูคำที่หนึ่งกันเลยนะคะ คำที่หนึ่งมียอยักษ์ วอแหวน สระอา จะเป็นคำว่า ยอ อา วอ ยาวนั่นเองค่ะ นักเรียนเขียนลงไปในช่องได้เลย ยอ อา วอ ยาว ต่อมาคำที่สองนะคะ เป็นคำว่า พ่อ สระอา ลอลิง ดอเด็กนะคะ คำนี้เนี่ยจะเป็นคำว่าอะไรได้บ้างคะนักเรียน คุณครูว่าจะต้องเป็นคำควบกล้ำแน่ๆเลยค่ะ ก็ได้เป็นคำว่า พ่อ ลอ อา ดอ พลาดนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ คำนี้เนี่ยเป็นคำที่ ใบให้ก็คือว่าเป็นคำที่เป็นเสียงของของอ่าจำได้ไหมคะในเรื่องช้างน้อยน่ารักเนี่ย ประธานตีฆ้องเสียงดัง มง ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเป็นสระโอเนาะ เป็นคำว่าโหม่งนั่นเองนะ สระโออยู่ข้างหน้าพยัญชนะต้นนะคะ หอ มอ โอ งอ หมง ไม้เอก หม่งนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ คนที่เป็นคนเปิดงาน มีสระอะ รอเรือ ทอทง ปอปา สระอา และนอหนูนะคะ ก็แน่นอนค่ะ คนที่ตีฆ้องก็คือประธานนั่นเองค่ะ ปอ รอ อะ ประ ทอ อา นอ ทาน อ่า และคำสุดท้ายค่ะ มีรอเรือบอใบไม้สระอี สระเอยอยักษ์ สระอะ แล้วก็บอใบไม้ค่ะ เราก็จะได้เป็นคำว่าระเบียบนะคะ รอ อะ ระ บอ เอีย บอ เบียบนั่นเองนะ เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับหน้า ห้าสิบสาม นะคะ นักเรียนเปิดไปที่หน้า ห้าสิบสี่ เล่มเดิมค่ะ ทักษะภาษาหน้า ห้าสิบสี่ เปิดไปได้เลย ในหน้า ห้าสิบสี่ นะคะ แบบฝึกหัดข้อ หก โจทย์มีอยู่ว่า เลือกคำเติมในช่องว่างให้ถูกต้องค่ะ ข้อที่หนึ่ง ใบโบกถือไม้ตีอะไร ใบโบกถือไม้ตี คอง ข้อง ของ อ่า เป็นเสียงสามัญ เสียงเอกหรือว่าเสียงโทนะคะ คอง ข้อง ของนะ เป็นตีของนั่นเองค่ะ คอละคัง ออ่าง แล้วก็งองูไม้โทนะคะ คอองอคองไม้โทของค่ะ ถัดมาค่ะ ชาวนาเกี่ยวจุดๆๆในนา ชาวนาเกี่ยวอะไรในนาคะ เกี่ยว ขาว ข่าว ข้าว เกี่ยวอะไรคะนักเรียน เกี่ยวข้าวนั่นเองค่ะ ขอ อา วอ ขาวไม่โทข้าวนะคะ ข้อที่สามค่ะ นักท่องจุดจุดจุดชมการแสดงช้าง นักท่อง เที่ยวเที่ยวเที่ยว คำตอบคือ ทอเอียวอ เที่ยวไม้เอกเที่ยวนั่นเองนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ เด็กเด็กเล่นจุดจุดจุดอย่างสนุกสนาน อ่า เล่นอะไรเอ่ย วอ อา วอ วาว ไม่เอก ว่าว ไม่โท ว้าว เด็กเล่น ว่าว นั่นเองค่ะ วอ อา วอ วาว ไม่เอก ว่าว นะคะ ข้อที่ห้าค่ะ เสียงของดัง เป็นยังไง หอมอโองอหมง ไม่เอก มง ไม่โท มง ดัง มง นะคะ เป็นไม้เอกนั่นเองค่ะ ข้อที่หกค่ะ สนามหญ้ามีสี ขอเอียวอเขียว เขียวไม่เอกเขียว เขียวไม่โทเขียว สีอะไรคะนักเรียน สี เขียวนั่นเอง ไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ สนามหญ้ามีสีขอเอียวอเขียว อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วในหน้า ห้าสิบสี่ นะคะ เดี๋ยวเราเปิดหนังสือมาที่หน้า ห้าสิบเจ็ด ได้เลยค่ะนักเรียน ในหน้า ห้าสิบเจ็ด เนี่ยเขาให้เราดูภาพนะคะ แล้วนำประโยคมาเรียงใหม่ให้ถูกต้อง เทคนิคในการเรียงประโยคง่ายๆนะ ประโยคที่หนึ่งจะต้องบอกชื่อคนหรือว่าสัตว์หรือว่าสิ่งของนั้นด้วยนะ อย่างเช่นภูผาครูนุ้ย อันนี้คือชื่อใช่ไหมคะ เก้าอี้ นก แมว หมา ครูบิวตี้ หรืออะไรก็ตามแต่ที่เป็นชื่อนะคะ เนาะ ถัดมาค่ะ ประโยคที่สองเนี่ยจะต้องมีคำที่ใช้เรียกแทนสิ่งนั้น เช่น เขา เธอ มัน แบบนี้นะคะ เป็นคำที่ใช้เรียกแทนประโยคข้างหน้า ชื่อของของประโยคข้างหน้านั่นเองเนาะ แล้วก็ประโยคสุดท้ายเนี่ยก็มักจะมีตัวเชื่อมหรือว่าบอกรายละเอียดอย่างอื่นเพิ่มเติมนะ อย่างเช่นตัวอย่างประโยคในข้อนี้นะคะ เขาก็ยกตัวอย่างมาให้ว่า ภูผาไปเที่ยวทะเลใช่ไหมคะ อันนี้คือประโยคที่หนึ่งเนาะ มีชื่อใคร มีชื่อภูผานั่นเองนะคะ เป็นคำบอกชื่อเนาะ ไปเที่ยวทะเล อ่า ภูผาไปเที่ยวทะเล ประโยคที่สองบอกว่า เขาเปลี่ยนเสื้อผ้า เห็นไหมคะ จะมีคำว่าเขาค่ะ ที่มาแทนคำว่าภูผาใช่ไหม ก็คือเป็นคำบอกว่าเขาคนนี้ก็คือภูผานั่นแหละ เปลี่ยนเสื้อผ้านะ เขียนเป็นเลขสองนะ นักเรียนเขียนเลขไทยก็ได้นะคะลูก อันนี้เป็นเลขหนึ่งเนาะ อืม ต่อมาและเล่นน้ำอย่างสนุกค่ะ ก็เป็นหมายเลขสาม เพราะว่าเป็นการบอกรายละเอียดนั่นเองเนาะ โอเค ถัดไปเปิดไปหน้า สี่สิบแปด ได้เลยค่ะ ในหน้าที่ สี่สิบแปด นะคะ เขาพูดถึงอ่ารูปภาพเป็นรูปนกค่ะ นักเรียน รูปภาพเป็นรูปนก เราก็ต้องพูดถึงนกนะคะ ประโยคมีดังต่อไปนี้ค่ะ ประโยคที่หนึ่งบอกว่ามันชอบกินผลไม้สุก แต่ยังไม่บอกเลยว่าอะไร ถัดมาค่ะ นกแก้วมีสีสวย อ่า อันเนี้ยเห็นไหมสังเกตได้เลยว่าเขามีคำว่านกแก้ว ดังนั้นเนี่ยบอกว่าเป็นนกแก้วแน่นอนค่ะ ต้องเติมหมายเลขหนึ่งลงไปได้เลย แล้วยัง บอกประโยคที่หนึ่งเนาะที่เขาใช้คำว่าอะไรคะคำว่ามันมาแทนคำว่านกแก้วใช่ไหมถ้าเป็นสัตว์หรือว่าสิ่งของเนี่ยเราสามารถใช้คำว่ามันได้นะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนเราจะใช้เธอสำหรับผู้หญิงและเขาสำหรับผู้ชายได้เลยนะอันนี้ก็จะเป็นหมายเลขสองค่ะ มันชอบกินผลไม้สุกนะและก็ประโยคที่สามเป็นคำว่าและพูดได้ใช่ไหมคะเขาจะเลียนแบบเสียงเรานั่นเองค่ะเสร็จแล้วเราก็นำประโยค ทั้งสามประโยคมาต่อเรียงกันเลยค่ะ หน้านี้นักเรียนเขียนสวยๆนะคะคุณครูมีคะแนนให้ด้วยนะ
นกแก้ว มี สี สวย อ่าแล้วก็ประโยคที่สองค่ะ มัน ชอบ กิน ผลไม้สุก
แล้วก็ประโยคที่สามค่ะสั้นๆว่าและพูดได้นะคะก็เป็นการบอกว่านอกจากนกแก้วจะกินผลไม้สุกแล้วนกแก้วก็ยังพูดได้ด้วยนะคะเท่ากับว่าประโยคนี้เนี่ยเรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยนะคะนักเรียนประกอบด้วยสามประโยคค่ะก็คือ ที่บอกว่านกแก้วมีสีสวยมันชอบกินผลไม้และพูดได้นั่นเองค่ะ ข้อต่อมาค่ะมีรูปคุณครูใช่ไหมคะคุณครูกับเด็กคนหนึ่งเนาะชื่อลูกหมูอ่าเรามาดูกันก่อนอันไหนที่มีลูกหมูเนาะประโยคที่หนึ่งบอกว่าเขานำไปส่งครูซึ่งใครนำไปส่งครูอันนี้ยังไม่รู้นะคะไม่สามารถที่จะเป็นประโยคที่หนึ่งได้เลยต่อมา ประโยคที่สองบอกว่าลูกหมูเก็บเงินได้อ่ะมีชื่อเฉพาะที่บอกเลยว่าเป็นคนที่ชื่อลูกหมูนะคะดังนั้นประโยคนี้จะเป็นประโยคที่หนึ่งแน่นอน เขานำไปส่งครูนะก็จะกลายเป็นประโยคที่สองทันทีเพราะคำว่าเขา ที่ให้มาในประโยคนี้เนี่ยก็จะแทนอะไรคะแทนน้องลูกหมูนั่นเองเนาะแทนน้องลูกหมู เขานำไปส่งครู ครูชมลูกหมูว่าซื่อสัตย์นะอันนี้ก็คือเป็นเหตุการณ์สุดท้ายเลยก็คือลูกหมูเก็บเงินได้พอลูกหมูนำเงินไปส่งครูคุณครูก็ชมลูกหมูว่าเป็นเด็กที่ซื่อสัตย์นะซึ่งนักเรียนเองก็ควรที่จะนำไปเป็นตัวอย่างนะคะเพราะว่าเป็น คุณสมบัติหนึ่งของเด็กดีนั่นเองค่ะดังนั้นตรงนี้เป็นหมายเลขสามได้เลยเสร็จเรียบร้อยเราก็นำมาเรียงทีละประโยคเลยค่ะ
ลูกหมู เก็บเงินได้ เขานำไปส่งครู ครูก็เลยชื่นชมใช่ไหมคะ ครูชื่นชมครูชม ลูกหมู ว่าซื่อสัตย์
โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับในหน้าที่ ห้าสิบแปด นะคะสำหรับหน้านี้อย่างที่คุณครูบอกไปตอนต้นนะคะ นักเรียนว่าคุณครูจะมีคะแนนให้ด้วย คะแนนอะไรเอ่ย ก็คือคะแนนการคัดลายมือนั่นเองค่ะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนส่งเข้าไปใน Classwork ให้เรียบร้อยเลย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ